สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะคะ โดยจะมีหัวข้อว่า สิ่งที่เรา คิด สิ่งที่เราขอ สิ่งที่เราปรารถนานั้น จะสำเร็จสมหวังตามที่เราขอไว้ไหมนะคะ จะใช้ไพ่นาคราชในการทำนายดวงนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นๆนะคะ ไพ่จะมีสอง กองนะคะ ไพ่จะมีสองกอง ฝั่งซ้ายและขวา ซ้ายและขวานะคะ เลือกไพ่หนึ่งกอง และรับคำทำนาย ซ้ายแล้วนะคะ เลือกไพ่ให้แล้วหนึ่งใบ ต่อไปเราจะมาเลือกฝั่งขวานะคะ อีกหนึ่งใบ มีไพ่แค่สองใบ เลือกเลยนะคะว่า จะ รับคำทำนายใบไหน ระหว่างใบนี้ และใบนี้นะคะ ส่วนตัวแม่หมอเลือกใบนี้นะคะ มาดูใบนี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ขอให้คำทำนายว่าคนที่เลือกไพ่ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะได้แบบง่ายๆชิลๆนะคะ ท่านจะได้สิ่งที่คิดที่ปรารถนา ได้แบบง่ายๆสบายๆชิลๆนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับ คนที่เลือกฝั่งขวานะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จสมหวังตามที่คิดที่ปรารถนา ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ ต้องลงมือทำด้วยตัวเองทำอย่างสุดความสามารถแล้วท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านคิดที่ท่านหวังที่ท่านปรารถนานะคะสำหรับไพ่สองชุดนี้ถือว่าดีนะคะ ออกมาดี